ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ 6 คำถามที่สงสัยที่สุดของแอปเป๋าตังคนละครึ่งนะคะมีปัญหาแบบนี้ทำยังไงดีทำยังไงวันนี้ Mommy Tee News รวมคำถามไว้ที่นี่แล้วค่ะ จากกระแสข่าวนะคะที่บอกว่าวันที่ 16 ธันวาคมนี้นะคะกระทรวงการคลังจะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2อีกจำนวน 5 ล้านสิทธิ์นะคะสิทธิ์ละ 3,500 บาทนะคะทีนี้นะคะก็จะมีคำถามมากมายเลยว่า ส่วนคนละครึ่งเฟส1นะคะกระทรวงการคลังจะเปิดปุ่มยืนยันให้รับสิทธิ์เพิ่มเติมอีก500 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะคนละครึ่งเฟส1แม้จะเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนไปแล้วและกำลังจะเข้าสู่โหมดลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2แต่ประชาชนยังมีข้อสงสัยกับคำถามสำหรับแอปเป๋าตังคนละครึ่งมากมายเลยนะคะ Mommy Tee News ขอเล่าให้ฟังถึงแอปเป๋าตังก่อนนะคะสำหรับคนที่ไม่เคยใช้นะแอปเป๋าตังนี้คะคุณต้องโหลดมาไว้นะคะในโทรศัพท์กรณีที่คุณไปลงทะเบียนคนละครึ่งค่ะเพราะแอปเป๋าตังนี้นะคะจะเอาไว้ใช้นะคะเวลาเราโหลดตังเข้าไปหรือเวลาเราจะซื้อของผ่านโครงการนี้นะคะต้องใช้ผ่าน แอปเป๋าตังทั้งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นมันมีคำถามมากมายที่คนที่เคยใช้มาแล้วเขาสงสัยมี6คำถามด้วยกันมาฟังกันได้เลยค่ะสำหรับคำถามแรกนะคะกรณีที่ลูกค้าไม่สามารถถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนเพื่อใช้สิทธิ์โครงการบนแอปพลิเคชันเป๋าตังเพื่อผูกกับ G Wallet หรือทำการสแกนหน้าไม่สำเร็จจะต้องทำอย่างไรคะถ้าเกิดเราสแกนหน้าไม่ได้นะคะก็คือวิธีแรกเลยให้สามารถลองใหม่ได้โดยถ่ายบัตรประชาชนตนเองในที่ที่มีแสงสว่างพอดีและไม่มีเงาบนหน้าบัตรและการถ่ายรูปใบหน้าตนเองให้ถ่ายในที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอไม่มืดหรือสว่างเกินไปค่ะ แต่ถ้าหากรูปถ่ายบนบัตรมีความไม่ชัดเจนหรือไม่สามารถถ่ายรูปเพื่อยืนยันตัวตนได้แนะนำให้ไปยืนยันตัวตนที่สาขาเพื่อดำเนินการหลังจากเรียบร้อยแล้วให้ประชาชนทำการยืนยันตัวตนใหม่บนแอปอีกครั้งนะคะ ซึ่งการยืนยันตัวตนที่สาขานะคะก็คือไปยืนยันตัวตนที่สาขาธนาคารกรุงไทยที่ตนได้เปิดบัญชีไว้นะคะ และคำถามที่2นะคะหากลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงเบอร์โทรศัพท์โดยเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ในโครงการเราเที่ยวด้วยกันไม่ตรงกับเบอร์โทรศัพท์ที่ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ในโครงการคนละครึ่งทำให้การยืนยันตัวตนผ่าน G Wallet ไม่สำเร็จให้ทำยังไงดีนะคะก็ให้ลูกค้านำบัตรประชาชนตัวจริงไปติดต่อเพื่อยืนยันตัวตนที่สาขาของธนาคารกรุงไทยค่ะ คำถามที่ 3 นะคะ เวอร์ชั่นโทรศัพท์มือถือที่รองรับแอปเป๋าตังสำหรับประชาชนที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ขั้นต่ำเป็นเวอร์ชั่นใดนะคะคำตอบนะคะสำหรับโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟนซึ่งรองรับการใช้งานแอปเป๋าตังและสามารถถ่ายรูปได้และรองรับโทรศัพท์ที่ใช้ระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน 5.0 ขึ้นไปหรือโทรศัพท์ iPhone iOS เวอร์ชัน 9.0 ขึ้นไปนะคะก็คือสรุปก็คือจะต้องเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถโหลดแอปเป๋าตังได้แล้วต้องสามารถถ่ายรูปได้นะคะคำถามที่ 4 ค่ะในกรณียืนยันตัวตนไม่สำเร็จและต้องไปยืนยันตัวตนที่สาขาเมื่อดำเนินการเสร็จสามารถเข้าใช้งานได้ทันทีหรือไม่นะคะ คำตอบคือสามารถเข้าใช้งานได้เมื่อทำการยืนยันตัวตนหลังจากสาขาทำการยืนยันตัวตนสำเร็จจากนั้นประชาชนทำการยืนยันตัวตนใหม่บนแอปอีกครั้งนะคะก็คือให้ไปยืนยันตัวตนที่สาขาธนาคารกรุงไทยก่อนแล้วค่อยทำการยืนยันตัวตนใหม่อีกครั้งบนแอปนะคะ คำถามที่ 5 ค่ะกรณีประชาชนมีการเปลี่ยนชื่อสกุลชื่อที่แสดงบน G Wallet ในแอปเป๋าตังจะแสดงเป็นชื่อเก่าหรือชื่อใหม่ คำตอบนะคะการลงทะเบียนเว็บไซต์โครงการและขั้นตอนการยืนยันตัวตนลูกค้าสามารถลงทะเบียนด้วยชื่อนามสกุลตามบัตรประชาชนใหม่ได้ตามปกติเลยค่ะอย่างไรก็ดีเนื่องจากปัจจุบันลูกค้ายังไม่สามารถเปลี่ยนชื่อในระบบได้ชื่อบน G Wallet จะแสดงชื่อนามสกุลเดิมซึ่งไม่ได้ส่งผลกระทบกับการใช้สิทธิ์ในโครงการแต่อย่างใดนะคะ คำถามที่ 6 นะคะที่สงสัยในการใช้แอปเป๋าตังนะคะก็คือกรณีที่ประชาชนไม่ได้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งผ่านทางเว็บไซต์หรือยังไม่ได้ยืนยันตัวตนเข้าร่วมโครงการผ่านแอปเป๋าตัง ก็คือการยืนยันรหัสพินของกรุงไทยเน็กเนี่ยนะคะสามารถทำธุรกรรมได้บนแอปเป๋าตังไหมนะคะ ต้องอธิบายก่อนว่าสามารถทำธุรกรรมได้2รายการดังต่อไปนี้คือ 1. โอนเงินเข้าบัญชีกรุงไทยของตนเอง 2. โอนเงินพร้อมเพย์เลขบัตรประชาชนตนเองต้องสมัครก่อน ต้องอธิบายอย่างนี้นะคะสามารถทำธุรกรรมได้2แบบกรณีที่สมมุติว่าเราสมัครแอปเป๋าตังได้แล้วทีนี้เราจะไปใช้คนละครึ่งนะคะ การใช้เนี่ยถ้าสมมุติว่าในโทรศัพท์เรานะ มี แอปกรุงไทยอยู่แล้วหรือเราสามารถที่จะโอนเข้าบัญชีกรุงไทยได้นะคะเราสามารถโอนเงินเข้าบัญชีกรุงไทยของตัวเองได้โดยตรงอันนี้ไม่ต้องไปที่ธนาคารหรือต้องไปสมัครใดๆทั้งสิ้นแต่ในกรณีที่เราจะโอนเงินแบบพร้อมเพย์หรือเลขบัตรประชาชนตนเองอย่างนี้นะคะถ้าเราจะใช้แบบนี้เราต้องไปสมัครที่ธนาคารก่อนก็คือถ้าอยากให้สะดวกนะคะเราก็โหลดแอปธนาคารมาไว้เพื่อที่จะได้โอนเข้ากับ G Wallet นะคะนี่ก็คือคำถาม 6 คำถามนะคะที่หลายคนสงสัยมากที่สุดในการใช้แอปเป๋าตังนะคะถ้าหากว่ามีใครสงสัยมากกว่านี้อีกก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ